มาต่อกันเลยครับกับเกม Bloodborne ผมต้องมาทางนี้สินะ โอ้ย เสียงอะไร มาทางนี้ก่อนดีกว่าอ๋อตัน ขึ้นไปอีกละ เฮ้ย อะไร อ๋อปะโถ โอเค เรียบร้อย ของมา บัสโตนช้างเยี่ยม ไปตามทางครับ ทางบังคับ เด็กที่ไหนร้อง ผมควรไปทางไหนก่อนดี ทางนี้ก่อนละกัน ทางนู้นมีศัตรู เปิดไม่ได้ครับ ต้องมาทางนี้แหละ โห hunter ปะ มันคือ hunter ปะนั่นน่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ ว้ายอย่า มาเห็นผมแล้วอ่ะ แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย ยิงซะขนาดนี้ มาทางนี้ก็ได้ เฮ้ยอะไร มาแล้ว ผมมาแล้ว อุ้ย เฮ้ยมันบอสไอ้นั่นนี่หว่า ไอ้3ตัวใช่ไหม เดี๋ยวต้องแยกมันก่อน เข้ามาดิ มาดิ มา สักตัวก่อน เข้ามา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  เข้ามาเข้ามา โอเคไม่อึดมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาของมา เฮ้ยอะไร โอเค ไอตัวนั้นน่ะ ซ่าเหลือเกินเมื่อกี้ฮะ ผม เตรียมไฟฟ้าก่อนเผื่อต้องใช้ อะไรเล่า โอ้ย เฮ้ยอย่า ว่าแล้วเกือบโดนนะ โอเค ดีนะเลือดไปไม่เท่าบอสครั้งนั้น ก็ไม่ไหวนะอย่างนั้น ไปทางนี้ต่อดีกว่า โอ้ทางนี้ ทางนี้น่าจะมีของครับ ไม่มี ผมได้ยินเสียงหมู อยู่ไหน เสียงเด็กอ๋อหมูอยู่ตรงนู้นโอเค ต้องค่อยๆเดินครับ ตุ๋ยมัน มาเข้าตูด จิ้มไข่มันนี่แหละ เฮ้ย นี่ ตีหลวงตูด ตายยังตายแล้วตายแล้ว เยี่ยม แจกแต่เลือด ไม่มีของแจกผมเลย ไปตามทางซิตรงนี้ อิม อิม จะหนีไปไหน มาโซนช้างเยี่ยม กลับไปอัปเกรดดีกว่า เพิ่มเลือดก่อน นี่ไปทางไหนเนี่ยผมโดดลงมานะครับอันนี้อ๋อนี่ทางขึ้นโอเค เสียงใครเสียงใคร ได้ยินเสียงหมูวิ่งอ่ะ โอ้ย จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ อะไร ไป ล่วงไป ของ โหแจกแต่บัสโตนช้างผม ชอบเลย อันนี้มีอะไร ได้ยินเสียงหมูอีกแล้ว ต้องเตรียมพร้อมโอ้ตรงนู้นมีบอยแบนด์นี่ครับ แต่หมูอยู่แถวนี้แหละ ผมดูก่อน อยู่ไหนเนี่ย อ๋อโอเคเฮ้ย สองตัว ผมต้องลากมาตัวหนึ่งก่อน นี่ไอ้อ้วนมานี่ หมู มานี่ เห็นผมแล้ว เอาเวน เห็นสองตัวเลยเก็บของก่อน โอเค เอ้าเฮ้ย โอ้ยไอ้พวกนั้นไอ้เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยเอาตัวหนึ่งก่อนก่อนอื่นเอาตัวหนึ่งก่อน เฮ้ยอย่า ไอ้พวกนั้นเห็นปะไม่เห็นนะ มา เข้ามาดิเข้ามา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  โอเคพวกนั้นไม่เห็นดี เฮ้ย ตื่นเต้น เมื่อกี้เห็นของแถวนี้ ปั๊บ เจมสโตน แสดงว่าในตรงนี้น่าจะกลับไปทางเดิมครับใช่ใช่ใช่ ผมมาทางนี้ถูกแล้ว มานี่ครับ เข้ามา กี่ตัว1 2 3 4โอเค4ตัวนะ สวัสดีครับ อุ้ย อย่า ผมจะแยกมันยังไงเนี่ย มันไม่สนใจผมเลย มานี่ตัวหนึ่งก่อนเยี่ยม โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเกือบไป เดี๋ยว ไอ้นี่ รำคาญตัวเนี้ย ไปไม่ถึงนะ เฮ้ย ผมเข้าใกล้ไม่ได้เลย มานี่ครับ อีก2ตัวมาก่อน เข้ามาก่อน แล้วก็ไฟฟ้ามาเข้ามา โอ้ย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  เพิ่มเลือดโอเค มาดิ เยี่ยม ก่อนไฟฟ้าหมด อะไรอะไรอะไรไอ้นั่นไปไหนหนีไปไหน มาดิ เฮ้ยหลบมาหลบได้โว้ย เรียบร้อย ไฟฟ้าผมยังไม่หมด อุ้ย ใครอะข้างบน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มองอะไร เป็นโบสถ์นะครับ หรือเปล่า ผม มาทางนี้ก่อน มันไม่ทำอะไรผมนะ หีบ อ่ะ อ๋อผมนั้นไม่ได้แล้ว มันเต็มครับ ไอเทมของอะไรไอโอเซฟกาอะไรเนี่ย โอเคอันนี้ลิฟต์ ลงไปไหน ออกมาตรงนี้ นี่มันจุดเริ่มต้นนี่ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ โอเคผมกลับไปแรมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าลิฟต์นี้ล่ะ ตรงนี้คืออะไรที่ผมขึ้นมาปะ ใช่พวกนี้ไอหมาที่ผมฆ่า โอเคผมกลับไปแรมอยู่ทางนี้ เยี่ยม โอเคครับกลับมาแล้วครับ ผมกลับไปอัพเลือดมานะครับ เลือดยาวแล้ว โอเคผมขึ้นไปได้เลยไม่ต้องสนใจพวกนี้ ต้องไปที่ลิฟต์เมื่อกี้ เพื่อ กลับไปหา จุดเก่า นี่ลิฟต์นี้ ลิฟต์ชาร์จอ้าวทางนี้เหรอ โอเคผิดทาง คนนี้ยังอยู่ ทางนี้มาได้ไหมไม่ได้งั้นก็เข้าทางนี้แหละ ซ้ายขวาไม่มีของนะ ป่ะ ขึ้นไปต่อ โอเค อะไรเนี่ย สองข้างใส่หมวกเหมือนบอสตัวที่แล้วเลย หมวกยาวๆเป็นกรง ทำไมมันเป็นลานอย่างเงี้ย เดี๋ยว บอสชัวร์อย่างเงี้ยไม่ต้องสืบ ครับ cutscene ครับ อุ้ย ชุดเหมือนผมเลย อ๋อลูกมันเหรอที่ร้อง โอ้โห กี่แขนวะเนี่ย เอ้ย แป๊บนึง แป๊บนึงไฟฟ้าก่อนโอเคเข้าไปโอ้โห อย่า อยู่ข้างหลังไว้ เฮ้ยลบโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงโอ้โห เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี ต้องเข้าข้างหลังแล้วล่ะอย่างเงี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้ยตายเลยปะเนี่ยโอ้ยไม่ตายไม่ตายเกือบไป เฮ้ยนึกว่าตายแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ผมต้องเข้าข้างหลังอะ พุ่งเลย โอ้โหแรงเกิน เพิ่มเลือด ลบเข้าไป เฮ้ย เอ้ยเอ้ย โอเคลบลบ นี่มันต้องอย่างนี้ เข้ามาเข้ามา อะไรเนี่ย ทำอะเดี๋ยวว่าทำอะไร ทำอะไรเดี๋ยว ฟาดไปเรื่อยๆนี่แหละ โอ้ย เฮ้ยอะไรเดี๋ยวโอ้ยมีสองตัวสวยละสวยละสวยละ สวยละสวยละมานี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่า ผมไม่มีสองตัว อุ้ยนี่ไง โผล่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าตายตอนนี้อย่าตายตอนนี้ โอ้ยตัวจริงอยู่ไหนเนี่ยตรงนู้นตรงนู้นครับ แขน ไม่ใช่ตัวนี้ตัวปลอมโอ้ยโอ้ยตายเลย โอ้ยเสียดาย มาเอาใหม่ ครั้งนี้ผมพาเพื่อนมาด้วยเดี๋ยวก่อนไปเก็บเงินก่อน คือ เยี่ยมโอเคไอ้คือละ อะไร เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เออ เฮ้ยข้างหลังดิ โอ้โหรัวๆเลย อย่า อะไรเล่า หมดพร้อมหน่อยไหมล่ะเฮ้ยเอาวืด โอ้โห เบี่ยงดาบมัวเลย เอ้ยลบโอ้โหหลบไม่พ้น อะไรของมันอะไรของมันอะไรของมัน อย่า ลบโอ้ยโดนเฮ้ยเพื่อนอย่าตายเอาเพื่อนตายแล้ว เพื่อนผมตายแล้ว เฮ้ย อ่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายแล้ว อ่ะแต่ผมใกล้ชนะแล้วเอ้ย เอานั่นไงเวรละเวรละ อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น มาดิ นี่แหละ อะไรอะไรไป ฆ่าเพื่อนผมเหรอ ไม่เอาโอ้โห เฮ้ย ไฟฟ้าก่อน ไม่เอา เฮ้ยไฟฟ้าอยู่ไหนเจอแล้ว เข้ามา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  ลบลบสวยงามโอ้ยหลบไม่ได้เฮ้ย นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เฮ้ยเอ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 ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว yes yes โอ้ สงสารเพื่อนอ่ะตายเลย โอเคนี่ตายแล้วใช่ไหม ทำไมมันเด็กยังร้องอยู่ เด็กอยู่ไหน ทำไมเลือดบอสมันยังขึ้นอยู่อ่ะ ดูก่อน เรียบร้อยครับ กว่าจะขึ้นแม่ ได้ใส่สะดือมาอีกเส้นนะครับเมื่อกี้จุดเลยตะเกียง ตกใจเมื่อกี้นึกว่าค้างมันไม่ยอมขึ้น โอเคกับฮันสตรีม